ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกับเราในช่อง พังแม่มูลนำโชคอีกวันนะครับ วันนี้ วันนี้ก็พักผ่อนเหมือนเคยเช่นเดิมครับ แต่วันนี้สาวขายเห็ดของเราได้ยังกินอีกเนาะ โอ้ได้เฟี้ยงกองเฟียงกองฟาง ยังเป็นตาแสบเถะ <laughs> ฟางข้าวเหนียว ยำเอา โอ้คือสิหอม ครับกินเฟี้ยงกินเฟี้ยงมื้อนี้ ฟาง แสบบ่มูนบ่เข้าห่มเลยวะกินนะกินอย่างเดียวเลยมื้อนี้ อืม พูดกินไปตาแสบคือหยัง เบ้อตีออกเอ้า กินฟางข้าว หอมข้าวเหนียวบ่ อืมกัดไหม คำใหญ่ๆ <laughs> ไปตาแสบไปตาแสบ ก็จะเป็นมัดครับคล้ายๆฟอนเข่าเนาะ โอ้มีเม็ดเข่ารีบพอยังบ่เนี่ย อืม คล้ายๆมัดหญ้าครับ หอมเข่าเหนียว โอ้แสบแสบแสบ กินเอาสาว อืม บูย กัดกัดกัดเป็นคำเลย เป็นฟอนเข่าเนาะ บ้านเฮาเอิ้นฟอนเข่า ที่ชาวบ้านเขาเอามาตีแล้วนะครับผมมาตีแล้วบ่เอาจะเอาเป็นเฟี้ยงเป็นฟาง คือสีหอม <laughs> หอม หอมแบบ ฟางข้าวเหนียว รสชาติก็จะหอมๆครับ ส่วนมาก ทางบ้านเราจะบ่ค่อยมีฟางข้าวเหนียวจะมีแต่ฟางข้าวสวยข้าวเจ้าครับ แล้วก็ลูดออกลูดออก กัดเอา โอ้แสบแสบแสบ วันนี้มามาดูแม่มูลกินกินกินหญ้ากินอาหารครับ ห่ม ร่มนี้บ่เข้าเลยครับผมบ่เข้าห่มเลย เอากินเอา ถ้ากินอิ่มแล้วคงจะเข้าเนาะ คงจะเข้าร่ม หอมฟางข้าวเหนียวมื้อนี้ โอ้ถ้าตอนกลางคืนนี่คือจะกินดีคือจะเย็นดี ตอนกลางวันก็ช่วงแบบ กินออกไปกินแล้วก็ ถ้าร้อนก็เข้าร่มคืน อากาศเย็นก็ออกไปอีก คงจะประมาณนี้แหละครับนี่ กินไปแต่แซ่บคือหยัง คำหาเนี่ย ขนาดแห้งๆยังกินครับธรรมดาจะธรรมดาถ้าเป็นฟางแห้งนี่จะไม่ค่อยกิน นี่มันจะเป็นคล้ายๆมันจะมีความ ความนุ่มความชุ่มความชื้นบ่ จะมีกลิ่นหอมๆอยู่ หอมข้าวเหนียวหอมฟางข้าวเหนียวข้าวไหม้ คือสิแซ่บเนาะปึ๊บเออ อ่าอากาศร้อนก็เข้าร่ม เอามาสาว เอ้ย ถ้าอากาศเย็นๆนี่กินดีครับ คงจะอิ่มบ้าง อิ่มหลายอย่าง ฮ้อนบ่ ร้อนไหม ร้อนก็เข้ามา เออ โซ่ตึงแล้ว มาทั้งพี่ โอ้ลมเย็นสบาย ร่มไม้อาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่าใบดกใบหนาอยู่ กินแล้วก็พักผ่อนเข้าร่มเด้อแม่มูล ครับ อ๋อแม่แม่ท่านใดแวะผ่านมาครับผมแวะผ่านมาก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับเด้อครับ ฝากกดติดตามครับฝากเป็นกำลังใจครับ ให้กับแม่มูลด้วยนะครับผม ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ